ลดความอ้วนมาสักพักแล้วรู้สึกน้ำหนักนิ่งสัดส่วนไม่ขยับทำยังไงนะครับ จริงๆเทคนิคนี้นะครับผมใช้มาตลอดเลยเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งที่เคยลดความอ้วนในช่วง2ปีแรกครับรอบเอวลดไป7นิ้วน้ำหนักลดไป21กิโลกรัมใน2ปีนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือผมผ่านช่วงนี้อยู่แล้วเขาเรียกว่า Plateau Effect นะครับ Plateau Effect เป็นอะไรที่ทุกคนจะสัมผัสอยู่แล้วว่ามันมีช่วงที่บางที สัดส่วนหรือน้ำหนักมันดูนิ่งเป็นเรื่องปกตินะครับแต่สิ่งที่ผมได้เรียนรู้ช่วงนั้นอ่านงานวิจัยเยอะมากเลยคือข้อที่1เลิกชั่งน้ำหนักเลยถ้าเราชั่งน้ำหนักเราจะงงระหว่างน้ำหนักที่นิ่งเนี่ยเกิดจากการที่ไขมันไม่ลดลงหรือน้ำหนักที่นิ่งเกิดจากการที่ไขมันลดลงนะแต่กล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นสวนทางกันมันวัดไม่ได้ด้วยน้ำหนักถูกต้องไหมเพราะน้ำหนักมันเป็นผลรวมดังนั้นสิ่งที่เราสามารถทำได้คือวัดเปอร์เซ็นต์ไขมันกับเปอร์เซ็นต์ของกล้ามเนื้อเปรียบเทียบกันเดือนละ1ครั้งแบบนี้จะดีกว่างั้นงดชั่งน้ำหนักไปเลยครับเพื่อทำให้ทุกคนเนี่ย วัดผลได้แม่นยำมากขึ้นข้อที่2ก็คือปรับการออกกำลังกายอย่าลืมนะจากงานวิจัยหรือว่าจากประสบการณ์ก็ได้เราจะสังเกตเห็นว่า สมมุติถ้าผมหนัก100กิโลกรัม ขาสองข้างที่แบกน้ำหนักนี้จะใช้แรงมากกว่าคนที่น้ำหนัก50กิโลกรัมหมายความว่าเมื่อตอนที่เราน้ำหนัก100กิโลกรัมเราวิ่ง1ชั่วโมงเราใช้พลังงานมากกว่าตอนที่เราน้ำหนัก50กิโลกรัมวิ่ง1ชั่วโมงดังนั้นเมื่อน้ำหนักเราค่อยๆลดลง ร่างกายจะใช้พลังงานน้อยลงอยู่แล้วดังนั้นพอเรารู้ว่าร่างกายใช้พลังงานน้อยลงเนื่องจากแบกน้ำหนักที่น้อยลงสิ่งที่เราต้องทำคือใช้เวลาออกกำลังกายเท่าเดิมไม่ต้องเพิ่มเพราะผมรู้ว่าทุกคนที่ฟังผมอยู่เนี่ยไม่ได้มีเวลามากมายต่อวันอยู่แล้วเราใช้วิธีการเพิ่มความเข้มข้นของการออกกำลังกายเช่นทุกทีเป็นเดินก็อาจจะเป็นเดินสลับวิ่งเหนื่อยวิ่งก็กลับมาเดินแบบนี้จะช่วยเพิ่มความเข้มข้นหรือบางคนวิ่งจ็อกกิ้งอยู่แล้วอาจจะวิ่งจ็อกกิ้งสลับ running ก็คือวิ่งเร็วแบบนี้ก็จะช่วยเพิ่มอัตราการเผาผลาญพลังงานได้หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือสมมุติถ้าวันนี้เราวิ่งพรุ่งนี้เปลี่ยนเป็น body weight จะใช้กล้ามเนื้อคนละส่วนวันนี้วิ่งใช่ไหมใช้กล้ามเนื้อขากับสะโพกพรุ่งนี้ body weight ก็ใช้กล้ามเนื้อตั้งแต่เอวขึ้นไปถึงแขนและหัวไหล่จะได้ช่วยให้ร่างกายเราเนี่ยมีการกระตุ้นการใช้พลังงานหลายๆส่วนสลับกันแบบนี้ก็ได้ลองเอาไปใช้ครับแล้วบอกได้เลยว่าวิธีนี้จะทำให้เราสามารถลดความอ้วนได้ผมผ่านมาแล้วผมเลยอยากจะบอกทุกคนว่าการที่เราหนัก85กิโลกรัมรอบเอว38นิ้วจนปัจจุบันน้ำหนักเหลือประมาณ63กิโลกรัมรอบเอวเหลือแค่30นิ้วเนี่ยจนกว่าจะผ่านช่วงที่น้ำหนักนิ่งหรือสัดส่วนนิ่งมาได้เนี่ยเราต้องเพิ่มความเข้าใจเรื่องนี้พอเข้าใจเรื่องนี้ติดปุ๊บจะง่ายมากๆส่วนใครก็ตามมิวจะเริ่มต้นจากอะไรดีอ่ะแนะนำง่ายๆครับไปปลดล็อกตัวเองก่อนจากหนังสือง่ายๆที่ผมเขียนขึ้นมานะไม่ผลิตเพิ่มแล้วนะครับรู้สึกจะเหลือแค่ ไม่กี่ร้อยเล่มแล้วนะครับก็พิมพ์ CF แล้วก็ไปสอบถามจากทีมงานได้ผมไม่ได้ตั้งใจจะขายหนังสืออะไรหรอกไม่ได้ซีเรียสอะไรเพราะว่าหนังสือเนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งที่ผมคิดว่าสร้างขึ้นมาเพื่อช่วยปลดล็อกบางคนนะครับที่ติดกับความรู้เก่าบางอย่างที่มีคนใส่ให้เราตอนเด็กๆแล้วทำให้เราเนี่ยอ้วนโดยไม่รู้ตัวหนังสือเล่มนี้จะช่วยปลดล็อกนะครับผมมีให้ฟรีอีกเยอะเลยนะประมาณ700คลิปเป็นอย่างน้อยเฉพาะเรื่องลดความอ้วนนะครับอยู่ใน YouTube Facebook IG ที่ชื่อว่าหมอทีม Dr.team และช่องใหม่คือ TikTok ที่ชื่อว่าหมอทีมทีวีแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ